สิ่งสกปรกและสารคลอรีนจากสระน้ำ ล้างได้สะอาดสุดๆ ด้วยเบอร์กามอต Detoxify แชมพู แชมพูสูตรประจุบวก
ช่วยคุณช่วยชาติ ช่วยโลก น้ำมันแก๊สโซฮอล์ใช้ดี เร่งดี ไม่มีสะดุด
เค เอฟ ซี เซเว่น Shoot ซีซั่นห้า
กลับมาพบกันเบรกสองของคนเป็นข่าวนะครับยังคงอยู่กับผมเดชาครูรัตนเวชหรือแบรนด์ท่าพระนะครับแขกรับเชิญของผมในวันนี้โค้ชใหญ่นะฮะใหญ่สมชื่อจริงๆนะฮะนั่นก็คือท่านพลตำรวจตรีสุรพงษ์อริยมงคลนะครับยังอยู่กับเรานะครับผมถามต่อเนื่องเลยนะฮะเกี่ยวกับเรื่องของการเตรียมซีเกมในช่วงของปลายปีนี้นะฮะที่ประเทศพม่าเด็กจากยูทเกมที่นานจริงนะฮะ
ครับ ครับ
จะติดทีมชุดนี้เยอะขนาดไหน
ก็มีบางคนฮะ ที่ขึ้นไปแล้วเนี่ยอาจจะสร้างเซอร์ไพรส์ได้
อืม
อย่างมิ่งกมลฮะ ขว้างค้อนครับเพราะว่าจะเป็นเด็กอายุน้อยที่สุดเข้าไปแข่งระดับทีมชาติ
ขว้างค้อนเลย อ่าฮะ
นะสิบห้าปีกว่า
ขึ้นชั้นชุดใหญ่
นะ ฮะเพราะว่าเขาขว้างลูกสามกิโลเนี่ย ห้าสิบเก้า ห้าจุดห้าแปดเนี่ย แล้วขว้างลูกสี่โลเนี่ยมองจะห้าสอง ห้าสาม
ฮะ
มันเกือบเกือบเก้าเข้าเท่าที่หนึ่งซีเกมใกล้เคียงเลย
เออ
เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยด้วยเทคนิคที่เขามีอยู่และพรสวรรค์เนี่ย เขาจะสร้างเซอร์ไพรส์ได้
อืมเห็นพี่ใหญ่บอกว่าสำหรับทางด้านมิ่งกมลเนี่ยนะฮะนักกีฬาขว้างค้อนของเราจะมีโปรแกรมไปฝึกซ้อมที่ญี่ปุ่นด้วย
ครับอันนี้เป็นโครงการที่เราประสานขอความช่วยเหลือจากทางมหาวิทยาลัยญี่ปุ่นนะฮะ
ฮะ
ซึ่งเก่งในเรื่องขว้างค้อน
อืม
นะฮะเราก็จะสั่งส่งโค้ชไปสี่คน
ครับ
นักกีฬาสี่คนเลยที่ไปซีเกมเนี่ยไปอยู่ที่นั่น
ประเภทไหนบ้างที่ส่งไป
ขว้างค้อนอย่างเดียวเลยทั้งหมดเลย
โอ้โห
ทั้งหมดเลยเพราะเราคิดว่าจะลงทุนเนี่ยการที่จะให้นักกีฬาไปอยู่แถวหน้าของซีเกมก่อนที่จะไต่เข้าไประดับเอเชียนเกมเนี่ย
ฮะ ครับ
ต้องมีการลงทุน เพราะว่าถ้าไม่ลงทุน ให้กับนักกีฬาเนี่ยเราก็จะไม่มีความสำเร็จระดับเกมใหญ่ๆวันข้างหน้าเพราะว่าตรงนี้เป็นจุดเปลี่ยนนะฮะ
อืม
เทคนิคที่ได้มาใหม่เนี่ยห้า ห้าสิบวันที่ไปอยู่ญี่ปุ่นเนี่ยสิ่งที่ได้มาก็จะมาพัฒนานักกีฬาอย่างต่อเนื่องไปอีกหลายปีเลย
อืม
ไม่ใช่เฉพาะนักกีฬากลุ่มนี้โค้ชที่ได้เอาความรู้ตรงนี้มาเนี่ยจะพัฒนากีฬารุ่นต่อต่อไปอีกหลายหลายปี
อืม
สร้างนักกีฬารุ่นใหม่ขึ้นมาได้
ไม่เลือกไปยุโรปอะฮะ
เราต้องดูว่าชาติไหนเก่งอะไร นะฮะและก็เหมาะที่อะไรอย่าง ญี่ปุ่นขว้างห้องของเขาก็คือเป็นแชมป์โลก
โอเค
นะฮะ
อย่างนั้นเลือกเลือกถูกถูกแล้ว
เขามีเขามีประวัติศาสตร์นะนะแล้วก็ ทางมหาวิทยาลัยเขา offer เรื่องที่พักให้เราฟรี
อืม
นะ
อันนี้ก็น่าไปหน่อย
ช่วยเหลือเรา น่าไปครับ
ครับผมนะครับเด็กไทยในยูทเกมนะครับที่ไปเจอกับผู้ต่อสู้จากชาติอื่นๆไม่ว่าในย่านของอาเซียนก็ตามทีครับย่านของทวีปเอเชียก็ตามทีนะครับพี่ใหญ่มองเป็นไง
ถ้าระดับยุคเกมแล้วเราถือว่าเด็กเรา ทำได้ดีนะฮะ นะฮะ อย่าว่าแต่ชาติในซีเกมเลยขนาดจีนเงี้ยเราก็เบียดเข้าเส้นกับเขาเราไม่หญิงจะเห็น
อืม ฮะใช่
หรือเราไม่ชายก็ดีอะไรก็ดีนะฮะแล้วก็สังเกตว่าไม่ว่าจะเป็นข้ามรั้วสี่ร้อยที่เราชนะก็ดีนะฮะหลายๆเหรียญที่เราได้มาแม้แต่ขว้างค้อนเงี้ยผู้หญิงเนี่ย จีนสอง สองสามเนี่ยตัวใหญ่กับเราตั้งบ้านหนึ่ง
อือหือ
นะฮะเรายืมไปเลยหลายเขานิดเดียวเองนะฮะแต่เราก็ยังชนะเขาได้ด้วย
<laughs> เออ
พรสวรรค์และเทคนิคนะฮะ
อ่าฮะ
อันนี้เราก็ บอกได้ว่าขว้างค้อนนั้นโค้ชไทยนั้นสร้างนักกีฬาได้ครับ
อืมผมมองลึกไปอีกนิดนึงในในส่วนของเด็กในย่านของอาเซียนที่ว่า
ครับ
คู่ต่อสู้ใกล้ตัวเราหน่อยนะไม่ว่าจะเป็นทางด้านของมาเลเวียดนามอินโดผมเอาสามชาตินี้เป็นไง
ครับ จริงๆแล้วมีสื่อมวลชนถามหลายครั้งว่า ประเทศไหนเป็นคู่แข่งเรา บอกว่าทุกประเทศคู่แข่งเราเพราะเราหวังทุกรายการจะสู้เขา
อืมใช่
นะเพราะว่าเราเป็นเจ้าซีเกมมาเลยตลอดเนี่ยเราต้องมีนักกีฬาพร้อมที่จะแย่งชิงเหรียญทองทุกรายการเข้ามา
ครับ
บางรายการเคยได้อาจจะพลาดแต่รายการใหม่ๆที่ไม่เคยได้ได้คืนมาอะไรเงี้ย
อ่าฮะ
มันมันเป็นวัฏจักรของการกีฬาครับ แต่เราต้องทำไงจะเอาเหรียญที่ไม่เคยได้คืนมาอย่างขว้างค้อนหญิงเนี่ยเราไม่เคยได้จะคืนมายังไงหรือว่าสี่ร้อยเคยได้แต่พลาดไปหลายหลายสมัยแล้วปีนี้จะเอาคืนยังไง
อืม อ่า อ่าฮะ
นะสี่คูณสี่เขาที่เราก็พลาดผู้ชาย
ครับ
จะเอาคืนยังไง
ฮะ
อะไรเหล่านี้นะเป็นสิ่งที่เราจะต้องพยายามสร้างแต่ในขณะเดียวกันคู่แข่งขันเรา อย่างพวกเรือสั้นหญิงเนี่ยเวียดนามเขาดี
ครับใช่
สี่คูณสี่ สี่ร้อยเขาดีแต่เราก็สู้เราก็สร้างสู้กับเขา
อื
นะฮะเพราะว่าถ้าเราหยุด
มฮะ
กระที่มาแล้วเราจะแพ้เขาทันที
ถูกต้อง
ครับ
หยุดไม่ได้เลยฮะในการที่จะพัฒนาตัวเอง
หยุดไม่ได้ฮะ นะต้อง active ตลอดเวลา
ใช่นะครับผมสังเกตว่าเด็กเด็กส่วนใหญ่เนี่ยมาจากต่างจังหวัดเยอะ
นะครับ ครับ
นะครับผมต่างจังหวัดแล้วเดินทางมามาซ้อมในกรุงเทพเนี่ย แล้วแล้วแล้วเขาจะมีปัญหาอะไรไหม
เราเรื่องการเรียนไม่มีปัญหาเลยนะสิ่งแรก เรามีตึก ตรงนี้นะสิบสี่ชั้นเนี่ยเราอยู่ถึง สามสี่ฟอร์
ฮะ
มีห้องพักห้องแอร์อาหารสามมื้อดูแลเขา
ครับ
เรื่องการเรียนเนี่ยเราฝากให้เรียนที่โรงเรียนธรรมศาสตร์คลองหลวง
อ่า
ซึ่งทางท่านผอ.
อ๋อฮะ
โรงเรียนเนี่ยดีมากเป็นนโยบายของโรงเรียนเลยดูแลเรามาเป็นสิบปีแล้วเด็กที่มาเนี่ยกี่สิบคนก็ฝากเรียนเขารับหมด
อืม
อันนี้คือส่วนหนึ่งฮะต้องขอขอบคุณผ่านสื่อนะฮะถึงมหาวิทยาลัยถึงโรงเรียนธรรมศาสตร์คลองหลวงด้วยนะว่าดูแลนักกรีฑาอย่างดียิ่งมาโดยตลอดนะฮะ
อืมมาจากจังหวัดไหนโรงเรียนไหนต่างจังหวัดก็มานี่เรียนที่นี่แหละ
รวม ครับ ครับ ครับรวมทั้ง สนามแห่งนี้ของธรรมศาสตร์
ฮะ
นะท่านอธิการก็กรุณามาก
อืม
ให้เราฝึกซ้อมนักกีฬาอย่างเต็มที่ร้อยเปอร์เซ็นต์โดยทางผอ.ศูนย์บริการกีฬาธรรมศาสตร์เนี่ยก็ดูแลเราอย่างดีนะครับ
ครับ อืมสุดยอดจริงๆนะครับเออพี่ใหญ่อยู่กับทีมกรีฑาเนี่ยมาค่อนข้างที่จะยาวนานนะครับหลายคนบอกว่าเอออาจจะมองเห็นว่าทีมกรีฑาของไทยในชุดเนี้ชุดใหญ่นะฮะผมว่าชุดใหญ่นะฮะมาถึงเวลาที่ต้องผลัดใบให้นักกีฬารุ่นเยาวชนดาวรุ่งขึ้นมาแทนที่ได้ยัง
นะ อ่าขอขอบคุณครับ ผู้ชายเนี่ยปีนี้เอางี้ภาพรวมในทีมเลย ปีนี้ไปแข่งซีเกมเกินกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเด็กใหม่หมด
อืม
เด็กใหม่ไม่เคยแข่งที่ไหนมาเลยในซีเกมนะฮะเป็นเกินกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครึ่งหนึ่งของทีมเลย
ฮะ
มาอยู่กับเราขนาดนี้เราเปลี่ยนเลยฮะเพราะว่าเราเอาความสามารถเป็นหลักเราไม่ได้มองว่าใครเก่าเราเราไม่ใช่พระเครื่องฮะเราเอาเอาเก่าๆเป็นหลัก
<laughs> เออเอาเอาเด็กใหม่เนี่ยแทบโอ้โหครึ่งทีม
อืม ครึ่งทีมฮะ
ไม่กลัวแล้วว่าโอ้โหเอาเด็กกล้าที่จะเอาเด็กใหม่มาแข่งในเกมระดับนี้
กว่าครึ่งทีม ถ้าเรามัวแต่กลัวเราก็จะไม่มีอนาคตข้างหน้า เราต้องยอมรับว่าเยาวชนคืออนาคตของเราไม่ว่าจะกีฬาหรืออนาคตของประเทศก็ตาม
ครับ
ต้องสร้างฮะและสู้อย่างสี่คูณร้อยชายเนี่ย ปีนี้เป็นเด็กใหม่ทั้งทีมจากเยาวชนเมื่อสองปีก่อน
ฮะ
เราคงจำได้ว่าซีเกมที่ ปาริบัง
อือหือ อินโด
รับไม้พลาด กลับมาเราเด็กเก่าออกทั้งทีมเลยเอาเด็กใหม่เยาวชนปีนั้นน่ะ
ฮะ
เข้ามาทั้งทีมเลย ปีนั้นเยาวชนเนี่ยแข่งที่เหรียญทอง เยาวชนเอเชียได้วิ่งสี่สิบ ศูนย์
อือหือ
ไปแข่งเยาวชนโลกวิ่งสามเก้าหก
โอ้โห
สามเก้าหกนะลงมาเลยนะ
ฮะ
แล้วมาเก็บตัวต่อเนื่องปีนี้ครับ ต้นปีวิ่งสามสิบเก้าหกเอเชียนกลางปี เมื่อสองเดือนที่เดือนที่แล้วไปแข่งชิงแชมป์เอเชียวิ่งสามเก้าสาม
ครับ
ถึงซีเกมเราคิดว่าต้องต่ำกว่าสามเก้า
โอ้
ถ้าต่ำสามเก้าเนี่ยพอไปถึงเอเชียนเกมปีหน้าเนี่ยมันก็ต้องต่ำสามสิบแปดต่ำๆก็ลุ้นกับจีนญี่ปุ่นได้
อ่าฮะ
นะอันนี้คือเป้าหมายเราเด็กกลุ่มนี้อายุ คนอายุมากสุดประมาณยี่สิบสอง ยี่สิบสาม
โอ้โห
กลุ่มนี้คือเล่นได้ซีเกมได้อีก สี่ห้า ครั้ง
อ่าฮะ
ในขณะเดียวกันกลุ่มหลังก็ตามมาติดๆในขณะผู้หญิงเนี่ยก็เริ่มผลัดใบกันมีเด็กใหม่ๆเข้ามาอีก
ครับผม
สี่ห้า คนในทีมสี่คูณร้อยหญิงโครงสร้างดีเม็ดหกสิบแปดอะไรเงี้ยนะสูงใหญ่ก็คิดว่าปีนี้ฮะเป็นปีระหว่างผสมเก่าใหม่
อืม อืม
ซีเกมปีหน้าครั้งต่อไปใหม่หมดครับ
อือหือ
แม้แต่เอเชียนเกมปีหน้าเด็กใหม่เข้ามาครึ่งทีมอย่างน้อย
เหมือนมันเหมือนในยุคของการผลัดใบ
ผลัดใบครับ
ในตอนนี้นะครับ
ผลัดใบครับ
บางครั้งบางทีอาจจะบอกว่าเอ๊ะผลการแข่งขันที่ที่เราคาดว่ามันอาจจะไม่ได้คาดเออไม่ได้เป็นไปตามที่เราคาดก็ได้
แต่ อย่าลืมนะครับว่า จะผลัดใบยังไง ต้นไม้ต้นเดิมและคุณภาพก็ยังเหมือนเดิมครับ
แจ๋วแจ๋วมากนะครับผมท้ายนี้ครับพี่ใหญ่ครับอยากจะให้พูดถึงอนาคตของทีมกรีฑาไทยสักนิดหนึ่งครับจะ เป็นเป็นเป็นลักษณะแบบไหน
คือเรา เมื่อคืนก็เพิ่งนั่งคุยกับท่านรองประธาน ของสหพันธ์กีฬานานาชาติของโลก
ครับ
นะ แล้วก็เป็นประธานของเอเชียอยู่ด้วย เพิ่งเลือกตั้งเขาเมื่อเดือนต้นเดือนที่แล้วเนี่ย
ฮะ
เข้ามาเป็นรองเป็นประธานกีฬาเอเชียแล้วก็เป็นรองประธานของ ไอ เอ เอฟ ด้วย
ครับ
นั่งคุยกัน ปรึกษากันเรื่องพัฒนากีฬาของเอเชีย เขาก็มอบหมายให้ผมเนี่ยเพราะว่าตอนนี้เนี่ยผมนอกจากเป็นประธานรองประธานของกีฬาเอเชียแล้ว ยังได้รับการแต่งตั้งจากที่ประชุมเมื่อครั้งที่แล้วเนี่ยเมื่อต้นเดือนที่แล้วที่ผ่านต้นเดือน กรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ย ให้เป็นประธานเทคนิคนะเป็น chairman ของเทคนิคของเอเชียนะฮะก็จะต้องเข้ามาดูแลระบบการแข่งขันก็ดีระบบการพัฒนาก็ดี
อืม อืม
นะฮะก็ได้คุยกันเยอะอะคิดว่าเดี๋ยวเดือนหน้าเนี่ยกันยาก็ไปประชุมที่จีนกัน ของคณะกรรมการบริหารสหพันธ์เอเชีย เรามองว่าไม่เฉพาะพัฒนากีฬาของไทยเท่านั้นเรามองทั้งภูมิภาค
อืม
ขั้นแรกภูมิภาคของเซาท์เอเชียก่อน
ครับ
ขาดเหลืออะไรจะพัฒนากันยังไง ถ้าเพื่อนบ้านเราแข็งขึ้นเราก็จะเก่งขึ้นด้วย
ใช่
เพราะมันจูงกันไปครับ
อืม
ถ้าเขาอ่อนแออยู่เราก็จะเก่งลำบาก
อืม
นะเราต้องสร้างคู่แข่งให้แข็งแข็ง เราจะแก่งตามไปด้วย
อืม
เราเขาแข็งเท่าไหร่เราแข็งมากกว่าเขาเราจึงจะสู้กับจีนญี่ปุ่นได้ นะอันนี้คือคือแนวคิดหลักตรรกะ
อืม
นะฮะ เรามองไปอย่างนั้นนะฮะ
ใช่ ครับก็เหมือนกับแม้แม้ว่าจะเป็นคู่แข่ง
แล้วก็ครับ ไม่เป็นไรฮะเราก็ต้องเสริมเพราะว่าเราก็คุยเขาเราบอกว่าเราเนี่ยใน Southeast Asia เนี่ยประเทศไทยเนี่ยเป็นคู่คิดริเริ่ม จัดตั้ง Southeast Asia ขึ้นมามีคณะกรรมการมีการจัดการแข่งขัน
ครับ
SEA Youth และ SEA Junior มาแปดปีแล้ว
อืม
เขาบอกอ่าแปดปีแล้วเหรอเนี่ย เอเชีย Youth เพิ่งมีสองปีสามปีนี่เอง
<laughs>
<laughs> เราจัดมาแปดปีแล้ว
โอ้
ครับ
โหยอดเยี่ยมจริงๆนะครับผมนะฮะนี่ก็เป็นเรื่องราวของกรีฑานะครับที่วันนี้ได้รับเกียรติจากทางด้านของพี่ใหญ่นะฮะได้มาพูดคุยกันหลากหลายเรื่องราวเลยทีเดียวนะครับก็ถือว่าเป็นประโยชน์อย่างยิ่งนะอย่างน้อยก็จะได้รู้นะครับว่าทิศทางแนวโน้มอนาคตของวงการกรีฑาของบ้านเราเนี่ยจะจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับหลายคนอาจจะบอกว่าเราเนี่ยเอ่อลู่นะฮะที่ที่ผ่านมา
ครับ
อาจจะดูสู้ลานไม่ได้
มันเป็นช่วงการผลัดใบ ปีนี้จะมีเซอร์ไพรส์เรื่องลูกขึ้นมาหลายๆอย่าง
อืมอืมอืม
นะเพราะว่าเด็กรุ่นใหม่กำลังโตครับ
ครับผม
เพราะว่าบางครั้งนะการที่เราจะสร้างนักกีฬาคนหนึ่งเหมือนเราขุดบ่อพลอยบ่อเพชรเนี่ย เจอแล้วก้อนหนึ่งขึ้นมา แต่เจรนายแล้วเนี่ยบางทีน้ำดีมั่งไม่ดีบ้าง บางทีน้ำดีแต่มันล้าวอะเรื่องวินัย
อือหือ
มันก็ แชมป์ครั้งหนึ่งได้ครั้งที่สองลำบากแล้วเรื่องวินัยเป็นหลักนะเพราะฉะนั้นเนี่ยณวันนี้เราเจอเพชร
ฮะ
หรือพลอยที่มีน้ำดีหลายๆก้อนรวมเป็นกลุ่มทีมสปรินต์ใหม่เนี่ย
ฮะ
เราจะต้อง บรรจงในการเจียระไน
ฮะ
เพื่อให้พลอยและเพชรเหล่านั้นมีคุณค่า
ครับผม
มีราคาครับ
นี่นะฮะการเจียระไนให้ออกมาน้ำงามที่สุดครับผมเชื่อเหลือเกินนะครับว่าทางสมาคมกรีฑาเนี่ยเป็นสมาคมที่ได้รับกำลังใจจากคนไทยเนี่ยเยอะมากนะครับแล้วก็ประสบความสำเร็จ มากมายในแต่ละครั้งในแต่ละเกมที่ผ่านมานะครับก็เชื่อว่าในอนาคตข้างหน้าไม่ว่าจะเป็นซีเกมเอ่ยหรือว่าจะเป็นยูทโอลิมปิกเอ่ยหรือว่าจะเป็นเอเชียนเกมก็ตามทีหรือว่าตลอดจนโอลิมปิกไม่แน่เหมือนกันในอนาคตข้างหน้า
ก็พยายามต้อง qualify นักกีฬาไปแข่งให้มากที่สุดครับ
ครับผมนะครับเอาละครับวันนี้เวลาของรายการคนเป็นข่าวหมดลงแล้วนะครับต้องขอขอบคุณแฟนรายการทุกท่านที่ติดตามชมรายการครับวันนี้ผมเดชาคูรัตนเวชและก็โค้ชใหญ่นะฮะแขกรับเชิญของเราวันนี้กราบลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ